เฮ้ย
รังแกน้องอะ
โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนชาว FreeFire นะก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาหนึ่งหนึ่งกับสาวลาวนะผมเดี๋ยวขอโทรหาก่อน ก็เดี๋ยวเราจะเกณฑ์ ก็เดี๋ยวเราจะเกณฑ์เขาเว้ยเราจะสร้างแบบมีแต่ เอ็ม ห้าร้อยนะทุกคนโอเคไหม ฮัลโหล
ไม่คือ
เธอ
อ๋อ
เธออ่อนอ่อนให้เขาด้วยนะเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะ
ครับ นี่ใช่เหรอ
ใช
เอ้ยอย่ามาเลย
่ อะไรเธอ ทำไมหรอ เอ้าทำไมหรอ
สวยสวยแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ ก็เล่นหมดสี่สี่ไม่ใช่หรอสี่วีสี่ไม่ใช่หรอ ก็เธอจำไม่ได้หรอโหมด สี่ วี สี่ เวลาเริ่มเกมมามันก็มีแต่ปืนอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอ
แตงโมสวยแล้วเหรอ
ซวยอะไร
เอ้ยทำไมมันเอวห้าร้อยวะ
ที่คิดไปเองเปล่าอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่เดิม
ไหนเนี่ยเนี่ย ไหนอะมาดิมาดิมาดิ
บอกให้เต้นไอวอกันแน่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยตึงอะตึงโพดตึงโพดตึงโพด เฮ้ยตึงเกินตึงเกิน เฮ้ยแตงโมตึงเกินแตงโมตึงเกิน เฮ้ยแตงโมตึงเกินสู้ไม่ไหวเลย
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยแตงโมเป็นไรอะ อ้าวนี่เหลือโซโปแล้วเหรอเนี่ย
แตงโม
เฮ้ย ตึงเกินตึงเกินตึงเกิน เฮ้ยวิ่งไม่ออกเลยอะเธอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่ตัวนั้นเอ้า เอ้า เอ้า เอ้าอะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เอ้า
โอ้ได้ได้ได้อ่อนให้เขาก่อน
อ่อนให้ก่อนนะ
แล้ว อ่อนให้เขาก่อน
อ๋ออ่อนให้ก่อนนี่อ่อนนี่คืออ่อนให้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้จะดีเนาะ
จะดี
เขาบอกว่าสาวลาวใจดีทุกคนเออ
อืม เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
มาทางนี้ทางนี้ทางใน
เออแตงโม
อุ้ยอุ้ยตึงตึงเกินแตงโมตึงเกินแตงโมพี่ยอมแล้วแตงโม
เดี๋ยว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 
อุ้ย แตงโมตึงเกินแตงโม อุ้ยแตงโมยืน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 ตึงเกินอ่ะพี่สู้ไม่ไหวเลย แตงโมพี่ยอมแล้วแตงโมพี่ยอมแล้ว อุ้ยแตงโมก็ตึงเกิน อุ้ยยิงไม่โดนเลยแตงโมตึงเกินไหมเนี่ยอุ้ย เฮ้ย แตงโมตึงเกินสู้ไม่ได้เลยทำไมพี่โดดไม่ออกไง ติดอะไรก็ไม่รู้
เก่งมาก
เฮ้ย
เก่งมาก
เดี๋ยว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  เก่งเกินแตงโมเก่งเกินที่ไหนได้ เฮ้ยทำไมพี่เล่นไม่ออกกันเนี่ยสองสองสาวเก่งกันเกิน ทำไรอ่ะแนบบอสแนบบอ เฮ้ยวิ่งไม่ไป
อุ้ยเน็ตปิงเอ้า
วิ่งไม่ไปเฉย เออปิงยังไงไม่รู้อุ้ย เฮ้ย
เอ้า
เอ้า อ้าวใครร้องอ่ะ
ตาย
เฮ้ยปุ่มมันเป็นอะไรเนี่ย บั๊กแน่ๆเลยเนี่ย
เนาะ
ไม่ใช่เปล่า
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยตายแล้ว
โอ้ครับโมแตงโมทำไรอ่ะแตงโมทำทำอะไรอยู่ในบ้านอ่ะ โมไม่ช่วยพี่เหรอ
โอ้โหยิงแม่
แตงโมทำอะไรอ่ะ แตงโมทำอะไรอ่ะ แตงโมแตงโมแตงโมยืนทำอะไรอ่ะฮัลโหล
ช่วยพี่ได้เยอะเลย
ช่วยพี่ได้เยอะเลย ในในในเธอบอกว่าแตงโมตึงไงเธอแตงโมตึง
ตึง
ใช่ป่ะ
ตึงสุดละ
ตึงสุดแล้วเหรอ ตึงเกิน
ใช่
ตึงตึงอยู่ในบ้านเลยนะตึงนั่งตึงอยู่ในบ้านนะ
เอ้า
อ้าวอ้าวอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็หัวฟาดพื้น
ยิงมาถึงเยอะหน่อยนี่นะ
อุ้ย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 ตึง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 เกินตึงเกินตึงเกิน
เอ้า
ตึงเกินเฮ้ยเมาส์เป็นไรเนี่ยเออเมาส์เออเออเนี่ย
เอ้า
ตึงเกินตึงเกิน
เอามาเรามาเรื่องนี้ เราจัดการเอง
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณอะไรเล่นสองเครื่องเลยเหรอเกินเกิน เจ๋ โอ้โห ตัวแตกตัวแตกตัวแตก
เอ้า อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เอาตัวได้ไหม
ยิงมัน ยิง
<laughs>
แฮมแฮมแฮม
เบิ่งกู
แฮมแฮมแฮม แฮม
แฮมแฮม
แฮมแฮม
แฮม
เออ เอ็ม ห้าร้อยนี่ก็ยิงง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อย
เออปืนมันหายไปไหนหมดนะ ปืนมันหายไปไหนหมดนะ
เดี๋ยวก็มี
แฮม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 
ไอพี่ เร็ว แฮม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 
แฮมแฮมแฮม เอาแล้ว ส้มส้มโมไปไหนอะทำไมกลายเป็นแตงโมอะ หืม น้องน้องแตงโมพี่ส้มโมเราไปไหนแล้วล่ะ
พี่สมมติไปเล่น
อะไรอ่ะ
ไม่ทัน
แฮมแฮมแฮม
อีกแล้วแฮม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 
แฮมแฮมแฮม
เล่นทำไม
อะไรยืนรออะไร
ยืนรออะไรกดท่าเนี่ยไม่เห็นเหรอกดท่า กดท่าเต้นเนี่ยกดท่าเต้นอยู่เนี่ย ใครยืนรอไม่ได้ยืนรอกระโดดท่ากระโดดท่าไม่เห็นเหรอ อืมแฮมแฮมแฮม
น้ำยาก่อน ไม่ไหวแล้ว
นะตัวแตกฮะ
ใครจะตัวแตกก่อนนะ
เฮ้ย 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 แฮมแฮมแฮม
ค่ะ
แฮม แฮม แฮมแฮม
ฮัมมัมมัมกิน กินอะไรก็ได้
แฮมแฮมแฮม ชอบชอบแตงโมชอบแตงโมชอบ แตงโมเล่น เอ็ม ห้าร้อยไม่เป็นหรอ อันนี้พี่ก็เล่นไม่เป็นนะเนี่ยพอดีแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนมันหายไปไหนหมดเหมือนกันน่ะ อืม
ไอ้วัด
เอาอีกแล้ว
อยู่ไหนคุณอยู่
แตงโมจัดการ เดี๋ยวยิงแตงโมก่อนสิ
แฮม แฮมแฮมแฮม แฮม
ไม่รู้
แฮม รังแกเด็กที่ชอบชอบ แฮม แฮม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 
ได้ ผมทราบแล้ว
แฮม
มันบอกสิ
แฮม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวเองทำดู แฮมแฮม แฮม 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 แฮมแฮม แฮมแฮม แฮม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  อ้าวก็เห็นชุบกันไงก็เลยอยากให้อยู่ด้วยกันไงแฮมแฮม
อยู่ห้าร้อยไป
แฮมแฮม อ้าวไม่ถูกใจสิ่งนี้หรอ
โอเคชอบใจอ่ะ
อ้าวก็นึกว่าชอบไงเห็นอยู่เห็นชอบอยู่ด้วยกัน แฮม
แตง
แฮม
โมแตงโมยัด
แฮม
หายกู
แฮมแฮม แฮม โอ้โหโอ้โหกดหมดแม็กเลยเหรอโอ้โหเกินโอ้ โอ้ไม่ปาดีเลยนะโอ้เธอเธอเขาเองเธอเฮ้ยเธอเขาเอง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 อย่า หัวแตก โอ้เธอ
อะไร
ไหนบอกไหนบอกแตงโมตึงกับเธอไงโอ้โมกันเลย
ก็ตึงกว่าไง
ตึงเกินยืนตึง
ยืน ยืนตึงยืน
ยืนตึงเลย เรานึกว่าตึงแบบตึงตึงตึงโคอ่ะหัวคมอย่างนี้ไม่ใช่ยืนตึงเลย
โอ้
ยืนตึงเกิน
เขาอยู่ทางลมนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาแก่น้องอะ
เฮ้ย
ถ้าจบแล้วเหรอ
อ้าวจบแล้วเหรอ ใช่เหรอจบแล้วเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อะไรเนี่ย Top Up Welcome Free Fire World Series สามสิบเมษสามสิบเดือนนี้เหรอ อีกสามวันเหรออ๋ออีกสามวันใช่ไหมเฮ้ยใช่เหรอนี่คืออะไรเติมเพชรครบสองเก้าเก้ารับท่าทางใหม่ เฮ้ยท่าอะไรวะทุกคน นี่อะไรเนี่ย Violet เฮ้ยชุดอะไรเนี่ยเท่นะ ชุดอะไรทุกคนรู้เปล่า เออเข้าไปดูเป็นภาษาอังกฤษนี่อะไรกิจกรรมคาบุกิ Warrior เนี่ยเข้าไปดูดิ เออ บอกแล้วมีเสียงเพลงอีกแอมไม่มีเสียงนะของรางวัลก็คือชุดคาบุกินั่นเองครับผมนะ ก็อันนี้คืออะไรฟรี อ๋อคือเพิ่ม rate อ๋อไม่แบบเฮ้ยถ้าเรากดอันนี้คือได้เลยใช่ป่ะคือแบบแบบบวกล้ากอ่ะคือแบบออกง่ายใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราเพชรไม่มีไงก็สำหรับใครที่ มีเพชรเหลือนะครับผมก็สามารถมา หาชุดคาบุกิได้นะเพราะว่าจริงๆพี่มีแล้วนะโอเคไปดูอย่างอื่นกันไหมกัน อืมอันนี้คืออะไร Top Up Shopee วันนี้ลูกค้าใหม่ยี่สิบเก้าบาทรับ หืมยี่สิบเก้าบาทรับห้าร้อยยี่สิบเลยเหรอโอ้เยอะเกิน เฮ้ยนี่ไง Violet อะไรปักปักกัว เขาเขียนว่าอะไรม่วงเลือดเชิดปังนั่นเองครับผมนะก็ก็เหมือนเดิมให้เราเอาของออกสองอย่าง ของที่เรายังไม่มี นี่เรามีอย่างกระทาเนี้ยอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะงั้นก็เอาพวก skin ปืนออกกันอ่ะ เอา skin ปืนออก เพราะว่ามันจะสุ่มทีละเก้าสมมติว่าออกมาเนี่ยได้ชุดนี้คือแบบฟุกนะ skin ปืนก็ยังดีเพราะว่า skin ปืนแพงใช่ไหมเออต่อไปสี่สิบเก้าแล้วตังค์ไม่พอครับผมนะเดี๋ยวไว้พี่มีพี่จะมาเหมาหมดตู้กันเดี๋ยวดูอย่างอื่นซิว่ามีอะไรอีก ชุดแก๊งมาเฟียสั่งลุยโหแต่อันนี้เป็นเป็นแบบไอเนี่ยแบบเป็น Lucky Royal นะครับผมนะก็ เพชรไม่มีเหมือนกันนะทุกคนถามว่าชุดสวยไหม ชุดนี้โหเท่นะเป็นมาเฟียผู้หญิงทุกคนดูดิเห็นปะ เฮ้ย ก็ถือว่าเท่พอสมควรนะนี่ชุดผู้ชายจริงๆชุดผู้ชายอย่างเท่พี่เอาแค่กางเกงก็พอแล้วดูกางเกงนี่ กางเกงโคตรเท่อะโอ้โหดูดิ มีหนวดด้วยทุกคนให้ดูดูชุดเต็ม ป่ะเต็มนี่คือแบบ โจรเลยเนี่ยทุกคนโอ้ยเท่เหมือนกันนะผ้าคลุมก็เท่แค่ผ้าคลุมอ่ะก็เท่แล้วมีรอยสักเห็นมานี่ชุดผู้หญิง ผู้หญิงยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะแต่ว่าชุดผู้ชายน่ากลัวมาก เฮ้ยแล้วก็มีชุด battle อยู่ด้วยนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะแล้วก็ไปแลกของอีกเฮ้ยแลกแลกได้อะไรบ้างเฮ้ย เฮ้ยมันมี skin ปง skin ปืนด้วยนะ เฮ้ยนะ ใครที่ยังไม่ได้จัดก็ต้องมาจัดนะเข้าใจป่ะถือว่า คุ้มนะครับผมคุ้มจริงๆนะสวยด้วยนะ โอเคนะก็ถ้าเราเติม ท่าทางวันนี้ไปเลยใช่ป่ะนี่ top up เนี่ยเราก็ได้ท่านี้ด้วยเฮ้ยทุกคนไม่เติมไม่ได้แล้วล่ะพอเติมท่านี้เสร็จใช่ป่ะพอเติมสองเก้าเก้าเสร็จแล้วก็ตังไปเล่นเกมต่อเองครับผมนะก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาน้องทุกคนไปก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ